รวม ห้า เคล็ดลับที่จะช่วยเข้าใจงานศิลป์มากขึ้น คลิปนี้หอศิลป์กรุงเทพได้รวบรวมเทคนิคและความคิดเห็นจากเพื่อนๆชาวศิลป์มา เพื่อให้ทุกคนได้ทดลองนำไปใช้งานผ่านขั้นตอนง่ายๆ ห้า ขั้นตอนนี้ เอาล่ะสิ่งสำคัญของการชมงานศิลปะให้เข้าถึงเนี่ยต้องเปิดใจก่อน นั่นคือการใช้หัวใจและความรู้สึกในการชมงานด้วยความไม่อคตินั่นเอง หากได้ชิ้นงานที่สนใจแล้วลองเริ่มที่จะมอง ฟังไม่ผิดหรอกครับเพียงแค่เริ่มที่จะมอง
อือฮะ
มองให้ลึก มองให้นานมากขึ้น เชื่อหรือไม่ครับว่าผู้คนส่วนใหญ่ใช้เวลามองผลงานศิลปะแต่ละชิ้นเนี่ยน้อยกว่า ห้า วินาทีด้วยซ้ำไป
ไหนลองมั่งซิ
ลองเพิ่มการมองของตนเองเป็นสัก ห้าถึงสิบ นาทีในการที่จะสังเกตสิ่งต่างๆบนชิ้นงานดูครับขั้นตอนต่อไปหลังจาก
อืม ดูให้ทั่วเลย ดูฝั่งนี้มั่งต้องดูข้างบนด้วย
โอ้ยสวยดีนะคะเนี่ยโห
ที่มองแล้วลองที่จะอธิบายดูครับ
อธิบายยังไงอ่ะ
คือการอธิบายกับตัวเองว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไรบ้าง
อืม ขอดูหน่อยสินี่วงกลม
เป็นภาพอะไร ใช้เทคนิคอะไร ทำจากวัสดุอะไรเป็นต้น
เอออันนี้คุ้นๆ โอ
เอาละอธิบายกับตัวเองเสร็จก็ลองที่จะคิดและจินตนาการ
้
จินตนาการ
การให้ความหมายกับสิ่งต่างๆที่ได้อธิบายกับตัวเองไปเมื่อสักครู่นี้ยกตัวอย่างเช่นวงกลมอันนี้อาจจะหมายถึงอะไรบางอย่างสุดท้ายลองที่จะเชื่อมโยงการลองนำสิ่งที่ตีความมาได้นั้นมาเชื่อมโยงกับประสบการณ์และชีวิตของตนเองการเชื่อมโยงแบบนี้อาจจะทำให้เข้าใจความหมายของผลงานมากยิ่งขึ้น
อันนี้น่าจะแปลว่า มันคิดเยอะไปป่ะเนี่ย จินตนาการให้ลึก อ๋อเริ่มเก็ตละ เฮ้ย เหมือนเราเลยเฮ้ยเหมือนเหมือนจริง
ทั้งหมดนี้นั้นเพื่อนๆสามารถนำไปทดลองปรับใช้เป็นรูปแบบของเพื่อนๆเองได้อย่างไม่มีถูกและผิด หรือจะลองแชร์แง่มุมและก็ความคิดเห็นจากขั้นตอนข้างต้นกับเพื่อนก็ได้นะ
อันเนี้ยเคยเห็นแถวบ้านเห็นบ่อยเลยโม้ปะน่ะ ไม่ได้โม้
อาจจะพบอะไรใหม่ๆก็เป็นได้
โม้ไม่โม้โม้
อือหือ จะเครียดอะไรขนาดนั้น
ท้ายที่สุดนี้การชมงานศิลปะไม่มีถูกหรือว่าผิด เอาล่ะชมงานให้สนุกและมีความสุขไปกับศิลปะ เรามาเจอกันที่หอศิลป์กรุงเทพนะ บ๊ายบาย